ประเด็นผมคือถ้าผมจะสร้างสารบัญสารบัญผมขออยู่หน้าหนึ่งทุกคนกดแบบไหนครับ จะเคาะเคาะเคาะอย่างนี้ไหมอย่างนี้ตืดตืดตืดนะครับ อันนี้ไม่เอานะ ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาในการจัดรูปแบบแล้ว เพราะว่าทุกคนสามารถใช้คำสั่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการใส่ reference นะครับ ถ้าตัวเลขเรามีการอัปเดตหน้า เช่นนะครับ เดี๋ยวผมตีต่างว่าผมมีปกอีกหน้าหนึ่งสารบัญผมอยู่หน้า สอง แล้ว ดังนั้นถ้าผมคลิกขวาผมอัปเดต สารบัญจะอัปเดต number หรือจะอัปเดตตารางทั้งหมด อันนี้เลือกได้นะครับ มันก็จะทำการอัปเดตแบบ auto นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของการทำสารบัญอัตโนมัตินะครับ ซึ่งหลายคนที่เวลาเราสร้างสารบัญแล้วเอ้ยตัวเลขมันไม่วิ่ง หรือว่ามันไม่ auto จะทำยังไงให้มัน auto link แบบอัตโนมัติ วิธีการทำไง มาดูนะครับมาสวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับ
ที่เจ้าตัว
ผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของ
Microsoft
automation นะครับ อย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน เวลาในการจัดการตัวเอกสารผมขอแบบสั้นๆนะ ผมก็จะบอกว่าเรื่องของตัวโครงสร้างเอกสารเป็นเรื่องสำคัญนะ เช่น มันอาจจะเป็นชื่อบท มันอาจจะเป็นชื่อหนังสือ เช่นประโยชน์ Power บี ไอ ครับ อันนี้ผมไม่ซูมตัวใหญ่นะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวม ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับสไตล์ที่เรียกว่า heading ผมขอจิ้ม เอช หนึ่ง อะไรคือพระเอก เปิด เอช หนึ่ง ถ้าให้ดีผมแนะนำให้ทุกคนกด Pi นะครับ Pi คืออะไร Pi คือการเปิดอักขระพิเศษเนาะ ทุกคนจะเห็นว่า อ๋อ มันสะอาด ไม่สะอาด มันมีเคาะ มันมีแท็บ มันมี enter นะครับ enter นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ หลายหลายคนจะ enter จะไม่ใช่เหมือนเครื่องพิมพ์ดีดนะทุกคน enter ตรงนี้มันจะเป็นการเก็บเป็นการแยกระหว่างย่อหน้ากับย่อหน้า อ่า ดังนั้นอันนี้ผมขอเซตเป็น เอช หนึ่ง ครับ คราวนี้ในหัวข้อย่อยทุกคนนะครับ ถ้าเป็นหัวข้อทั้งหมด ผมอาจจะแบบ เฮ้ย ขอ Ctrl A แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเซตเป็นสัก สิบหก ในทางปฏิบัติอาจจะเซตฟอนต์ตั้งต้นได้นะครับนะดังนั้นในส่วนตรงนี้ครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะลองจัดรูปแบบของเขานะครับ เช่น ในส่วนของประโยชน์ Power บี ไอ ผมบอกว่าเป็น heading level สอง ทุกคนนึกภาพตามนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีทุกคนอาจจะทำการ apply style ซึ่งถ้าผมจะใช้ style จากหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เนาะอ่าแล้วก็ทำการเซตนะครับ เช่น heading level สอง ซึ่งตอนนี้ heading level สอง เฮ้ยผมไม่โชว์ฮะ ซึ่งถ้าสมมติของทุกคนไม่โชว์นะครับ ผมอาจจะแนะนำว่าทุกคนอาจจะทำการตั้งค่า เช่น อาจจะทำการ create style เพิ่มขึ้นมา แล้วผม modify นะครับว่าผมอยากจะทำการเซตเป็น heading level สอง นะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า head header heading สองอะไรกันเนาะอ่าเป็นหัวข้อในลำดับที่สองนะครับผมเซตฟอนต์ตามใจฉันเนาะ เช่นผมจะเซตเป็นสัก ยี่สิบ ตัวนะ โอเคนะผมเซตมาได้ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ครับฟอนต์จะใช้ฟอนต์อะไรอันนี้ทุกคนก็เซตนะโอเคมีทั้งลาตินเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าจะเป็น all script อันนี้จะเป็นภาษาไทยอันนี้เลือกเลือกเลือกได้หรือจะ all script ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะอยากใช้ เช่นผมจะใช้เป็นไทยสารบัญฟอนต์ยี่สิบตัวหนาอ่ายกตัวอย่างนะอันนี้ผมเซต heading level ครับผมกดโอเคครับนะอันนี้ก็จะกลายเป็นฟอนต์ที่ผมต้องการแล้วนะ heading level หนึ่ง ผมอาจจะเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นฟอนต์ที่ผมต้องการอันนี้ทุกคนก็เซตเซตได้นะครับแล้วก็อาจจะมาทำการอัปเดตในส่วนของตัว heading level ตรงนี้ได้ว่าเอ้ยฉันจะให้มันจดจำฟอนต์ไว้นะครับโอเคอันนี้เป็นแบบหนึ่งนะถ้าเราอยากจะทำการจัดรูปแบบแบบ auto นะ จะ copy รูปแบบเราไม่คลิกเราจะ double click นะครับตึ๊กตึ๊กโอเคแล้วก็ทำการ double click เพื่อ copy นะครับเช่นผมบอกว่าผมจะเอามาใช้กับเรื่องของจุดเด่น Power บี ไอ ผมอยากจะเอามาใช้กับเรื่องของ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะครับหรืออะไรต่างๆเนาะซึ่งอันนี้ผมมี heading level อยู่นะในทางปฏิบัติแล้ว มันอาจจะมีชิ้นส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะซึ่งทุกคนก็ไปป้ายป้ายป้ายเอาเนาะหรือว่าในรายละเอียดข้างในนะครับเช่นผมอาจจะบอกว่าเจ้าตรงนี้ผมอาจจะมีแบบรายละเอียดย่อยอีกก็ได้นะเฮ้ยประโยชน์ Power บี ไอ นะครับในทางธุรกิจนะครับอ่าเช่นเช่นผมอาจจะบอกว่า ประโยชน์ผมขอทำเป็นหัวข้อย่อยอีกสักอันหนึ่งเลยนะครับนะประโยชน์แบบ อ่าประโยชน์ด้านบางอย่างนะอ่าเช่นผมขอเขียนเป็นไอเดียก่อนนะครับประโยชน์ X โอเคถ้าเรามี heading level เราอาจจะทำการ set heading level อาจจะ create style ถ้าทุกคนมี heading level เลือกได้นะหรือจะ create style ในที่ทุกคนต้องการได้ heading level สาม นะครับซึ่ง ผมอาจจะเซตเป็น heading เข้ามาซึ่งถ้ามีแล้วอันนี้ก็ happy เลยนะครับอยากจะเป็นตัวหนาอยากจะฟอนต์สักเท่าไหร่นะครับใช้ฟอนต์อะไร อันนี้เลือกเลือกเอานะครับจากภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้เลือกเอานะ โอเคตัวหนาแล้วกันเนาะแล้วก็สีสันอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับอ่าเมื่อผมกดปุ่มโอเคแล้วครับนะ อ่ามันก็จะมี heading level ซึ่งผมอาจจะมีแบบ detail ย่อยๆข้างในนะอันนี้ขอแอบเป็น copy เป็นไอเดียนะครับนะ โอเคความเจ๋งของตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคนสมมติว่านี่คือหัวข้อเรื่อง นะหัวข้อเรื่องหลัก นะซึ่งถ้าสมมติทุกคนเซตรูปแบบที่ทุกคนต้องการแล้วผมแนะนำนะว่าทุกคนอาจจะต้องมาอัปเดตในส่วนของตัวด้านบนนะว่าเอ้ยอัปเดตรูปแบบมันจะได้จดจำไว้แล้วถ้าเราจะไปใช้เราจะ export ต่อก็เอาไปใช้ได้นะครับประเด็นผมคือถ้าผมจะสร้างสารบัญถามทุกคนที่ยังอยู่ในไลฟ์นะครับสารบัญผมขออยู่หน้าหนึ่งทุกคนกดแบบไหนครับจะเคาะเคาะเคาะอย่างนี้ไหมอย่างนี้ตืดตืดตืดนะครับอันนี้ไม่เอานะดังนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือการกด Control Enter ตึ้มนะเพื่อขึ้นหน้าใหม่นะซึ่งถ้าทุกคนไปดูฉากหลังของตอนที่ทุกคนกดพายมันจะเขียนว่า page break page break นี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าถ้าเราใส่หน้าแรกมันจะไม่กระทบกับหน้าถัดไป นะมันก็จะเด้งขึ้นหน้าใหม่ตลอดเวลา เวลาที่ทุกคนจะทำสารบัญทุกคนอาจจะสร้างสารบัญของตัวเองเนาะถ้าทุกคนจะทำการใส่รูปแบบอันนี้อาจจะเป็น heading level ก็ได้นะ วิธีในการใส่สารบัญทุกคนไม่ต้องเสียเวลาในการจัดรูปแบบแล้ว เพราะว่าทุกคนสามารถใช้คำสั่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นการใส่ reference นะครับแล้วก็เขาเรียกว่า table of content นะว่าเราสามารถทำการเลือกว่าฉันจะใส่สารบัญ แล้วเขาจะเอาโครงสร้างที่ทุกคนเซตไว้อย่างดีแล้ว เอามาวาง แล้วก็เลขจะทำการ running เลือกรูปแบบที่ทุกคนต้องการได้เนาะผมอยากได้แบบนี้ผมก็คลิกเลือกนะครับ ทุกอย่างก็จะโชว์ขึ้นมา ถ้าตัวเลขเรามีการอัปเดตหน้า เช่นนะครับ เดี๋ยวผมตีต่างว่าผมมีปกอีกหน้าหนึ่งสารบัญผมอยู่หน้า สอง แล้ว ดังนั้นถ้าผมคลิกขวาผมอัปเดต สารบัญจะอัปเดต number หรือจะอัปเดตตารางทั้งหมด อันนี้เลือกได้นะครับ มันก็จะทำการอัปเดตแบบ auto นะครับ แล้วก็ความเจ๋งตรงนี้ถ้าใครทำเป็น พี ดี เอฟ นะ คนที่ได้ไฟล์ พี ดี เอฟ มาสามารถกดเพื่อไปที่หน้าได้ เฮ้ยอยากดูจุดเด่น Power บี ไอ อ่ะนะ Control แล้วก็คลิกตึ้มเข้าไป มันจะเด้งไปที่หน้านั้นแบบ auto มันมีสารบัญที่ทุกคนสามารถกดไปกดมาได้ ความเจ๋งคือมัน auto ได้นะ ดังนั้นการทำสารบัญนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งวางโครงสร้างให้ดี แล้วก็ reference ตรงนี้มีคำสั่งชื่อว่า table of content อยู่แล้วนะครับ ที่ทุกคนสามารถกดปุ๊บมาปั๊บ แล้วก็ link auto ดังนั้นเวลาเราเพิ่มเอกสารไป เดี๋ยวตรงนี้มันจะอัปเดตเพิ่มให้อ่า demo ให้ทุกคนดูเล็กน้อยนะครับ สมมติกรณีที่ผมมีหัวข้อเพิ่ม x x y y z z ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับนะขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง ถ้าเราใส่ข้อมูลเข้ามา สังเกตนะครับว่ามันเป็น heading level นะซึ่งถ้าเราเซตเรียบร้อยแล้ว เวลาที่ทุกคนอัปเดตก็เลือกได้นะครับ จะอัปเดตเฉพาะเลขหน้า หรือว่าจะอัปเดตทั้งหมดทุกส่วน เดี๋ยวมันจะไปอ่านใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่อัปเดตแค่ตัวเลข ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็จะโชว์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ทุกคนสามารถปรับลบได้ ไม่อยากเอาตรงนี้ลบทิ้ง ไม่อยากเอาตรงนี้ลบทิ้งก็ได้นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นการจัดแบบเจ๋งๆ สวยๆ นะครับ ก็เอามาฝากเป็นอ่าเป็นมุมในการเอาวางโครงสร้างนะ สรุปนะครับ วันนี้ทุกคนรู้จักกับการวางโครงสร้างเอกสารที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางโครงสร้างของ heading level การวางโครงสร้างของสารบัญนะครับ เพื่อจัด bullet อย่างที่อาจารย์นัทบอกนะ เรื่องสไตล์เป็นเรื่องที่ผมว่าสำคัญมากๆนะอาจารย์นัทเนาะ
ใช่
เรื่องสไตล์ของ Microsoft Word นะครับว่าเฮ้ยทุกคนจะ set up โครงสร้างแบบไหนนะแล้วก็เวลาที่เราใช้นะครับโอเค ตรงนี้ก็จะมีพวก heading level จริงตรงนี้ก็มีเนาะอาจจะสร้างใหม่ไม่สร้างใหม่อ่าก็เลือกเอาลองลองลองดูแล้วกันนะครับนะก็คิดว่าทุกคนเห็นมุมจัดเอกสารที่ยุ่งเหยิงให้มันเป็นเอกสารที่เรียบร้อยขึ้น เป็นระเบียบขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดเรียนรู้นะครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับ
ที่เจ้าตัว
ผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของ
Microsoft
Automation นะครับ อย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน